ขอบคุณแจ็คด้วย งานฉลองระฆังวัดสวนหอมนะครับเนอะร่วมกิจกรรมซ้อมเสียงนก เสียงร้องของนกกรงหัวจุก ติดต่อได้นะครับนับดอกสี่ยกแปดดอก หับนกเพียงหกสิบสี่นกนะครับ และรวมทำบุญ นกละร้อยบาท ติดต่อสอบถามไปที่อาจารย์แจ็คซุ้มนกบันเทิงแล้วก็คนฮักนกครับซุ้มหลังข่ายหมูชึกหมูชีก็หมูชึกชึก <laughs> หมูจึกจึก ป้ากันครับป้ากัน วันที่ห้าโอ้เสาร์ห้านี่จะคือพ่อง นาน เอฟ ซี ก็จะเตะเสาร์ห้านี่ นะครับ สอบถามได้แจ็คนะครับอ่ะมีวันนั้นที่จัดที่เทศบาลวันที่เสาร์ที่ผ่านไปขอขอบคุณตัว นะครับสิงห์กับทีมงานของนกกรงหัวจุกทั้งหลาย อนุรักษ์ อนุรักษ์ เดี๋ยวนี้เรื่องของนกลักขายลักกันอย่างนี้ก็เริ่มดีขึ้น นะครับเพราะทุกคนก็อยากได้แต่นกจากป่านี่ ล่าสุดก็ฝ่ายปกครองก็บอกว่า เกือบจะหมดไปจากเมืองน่านเพราะมีการเพาะพันธุ์มีกลุ่มอนุรักษ์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย พยายามจะถูกต้อง นะครับเพราะว่ากฎหมายยังยังยังเป็นสัตว์คุ้มครองอยู่เป็นสัตว์ป่าสงวนอยู่แต่ขออนุญาตว่าถ้าทำไม่ถูกก็กวายทำคำเบญครับให้กำลังใจทีมงานทุกคนสายสุดท้ายนะว่าจะบังคับละสวัสดีครับ
เออปุ้ยใครถามว่าอันเลขรถตีรถเมล์ควันอะไรมันเลขไงนะ
ฮัลโหล
เราจะได้ล่ะ
สามศูนย์ขีดศูนย์สามสามแปด
สามสามแปด เจ้าปุ้ย
สิบสิบสามศพเจ็ดสิบเจ็ด เหตุเกิดวันที่สองเอ็ด เวลาแปดโมง
เอา
คนไปช่วยร้อยสาวคน
ปุ้ยเอ้ย
รถตองห้าขับขึ้นไปช่วยคนมอเตอร์ไซค์ซื้อเอาเหล็กครบๆเนี่ย <laughs> จะซื้อหวย รถยนต์ละคืนนี่ก็มี รถแล้วหนี ไหลบุ๊บกันก็มีไปลักตุบ เอ ที เอ็ม อันขนส่งก็มีหมดบางนาน ข้านว่าไปได้ ยังว่าไปกับไปป้าใส่มูด้วยกันเนี่ยแต่ด้วยใครว่าขันปาก ทางครับสิ่งใดเกิดขึ้นถ้าคนนานมาช่วยกันนะลำบาก หนังสือหน้าเว็บก็ได้ขนาดนั้น หลากหลาย การแสดงข้อคิดเห็นผมบอกแสดงได้ นะครับ แต่ต้องช่วยเปิดกึดด้วยบอกวิธีแก้ไปด้วย นี่อย่างอันหนังสือข่าวสดอูเรื่องขี้เหอะในวัดภูมินทร์เนี่ย ผมก็ถึงบอกว่าในเขตเมืองเก่าเนี่ยถังขยะหรือขี้เหอะเปิ่นจะบอกว่างกลางถนนเด็ดขาด ศูนย์ท่องเที่ยวก็มีไว้หลังนั้นผมยืนยันว่าศูนย์ท่องเที่ยวนี่ถ้าตราบใดผมยังงานอยู่บ่มี หันละเก็บ วัดก็อยู่ตหลังปุ่น นักท่องเที่ยวก็ต้องหู้ตัวว่ามาเมืองน่านเป็นเป็นญาติเป็นแบบใดมันจะมันจะเอากินจนเฮียเบอร์เฮียเบิร์น นะครับแล้วหมูเฮาขายกันเหมือนกัน ก็ต้องบอกกล่าวมีถังขยะอยู่หันอยู่หัน นะครับผมบังคับสายนะครับขออนุญาตก่อนเดี๋ยวจะบัดตัน <coughs> วางนี่สุขภาพบ่ใครดีแล้ววันศุกร์จะต้องไป อาจารย์สุชาติ ผมจะรู้ว่ามันอย่างมั้ง นะครับข่าวสุดท้ายครับเรื่องของศพนะครับของอาจารย์แก้ววัฒนะปอแก้ววัฒนะอายุแปดสิบสามปีนะครับตั้งญาติได้ตั้งศพ บำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดพระเนตร และวันผูกวันที่สองเนี่ยนะครับ วันผูกวันที่สองเนี่ยจะชาปนกิจอาจารย์แก้วหรือปอแก้ววัฒนะที่สุสานล้อมเชียงของวันนี้ก็จะมีสวดธรรมและมีเทศนานะครับใครที่รู้จักเป็นปอของอาจารย์สุกิจเป็นปอของอันน้อยเป็นอันล้านเรือนแก้วนะลุงแก้วล้านเรือนแก้วนะครับศพ จะชาปนกิจหรือว่าเผาวันผูกนี้นะครับตีสุสานล้อมเชียงของวันนี้ตีศพไปตีไว้วัดพระเนตรต้องลากันไปก่อนต้องขออนุญาตนะครับเจ็บอกแก บ่ฮับแต่นะครับเนี่ยลูกปีบ่ต้องฮับต้องขออนุญาตลาก่อน กิจกรรมต่างๆวันพุธวันพุธนะครับเรื่องของกีฬาและก่อนน่าน เอฟ ซี งาช้างดำมหาการจะเตะ เปิดสนามกับเพชรบูรณ์ เอฟ ซี ในวันที่ห้านะครับเวลาสี่โมงแลงที่สนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน ไปช่วยกันเชียร์นะครับป้ากับเพชรบูรณ์เริ่มเตะ เป็นแมตช์แรกของการแข่งขันลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองประจำปีสองพัน ห้าสิบสี่ นะครับจะเริ่มเตะกันเก็บบัตร เก็บบัตรนี่เฉพาะเก็บคนตีขึ้นไปนั่งบนอัฒจันทร์ด้านมีหลังคาแต่อันด้านที่ตะวันตกที่อื่นปล่อยนะครับเนาะใครใครไปเชียร์ไปเชียร์เพราะว่าเอาเก็บแต่อันพอละเพราะว่าเขายังบ่สนามเขาบ่พร้อมแล้วก็ยังอัน ต่างๆก็ต้องช่วยกัน นะครับ ธรรมดานานาทัศนคตินานาสิ่งต่างๆอยากหันให้มันดีขึ้นนะครับผู้บริหารกับบริเกียรติผู้สอนกับบริเกียรตินักกีฬากับบริเกียรติ คนเชียร์กับฟังเตืออุ่นเครื่องเป็นการเตรียมความพร้อมเป็นการวอร์มต่างๆเอาเถอะนะครับถ้าก้านสองสามเมตรก็ว่ากันติดต่อกันเนี่ยนะครับพิจารณากันว่าไปไปตามๆนั่น โคตรขนาดเมืองท้องขนาดนักซื้อมาขนาดนักเจียงใหม่นี่จ้างโคตรมาเดือนละแสน บ้านเฮาแสนนี่จ้างฟุตบอลได้สิบคน กินอยู่กันแฮม ต้องช่วยกัน ยังคิดว่าแต่ละอำเภอเนี่ยนะครับอบตก็จากอำเภอจะช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องของงานป้ายหรือแม้การแข่งขันได้ก็เพราะว่าเป็นของเมืองน่านทุกคน ไม่ใช่เป็นของงานคนใดคนหนึ่ง เป็นฟุตบอลอาชีพที่เขาอยากให้มันเกิดขึ้นถ้าแต่ละอำเภอยังบ่มีความเคลื่อนไหว ก็ลำบากเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยว่าเป็นของคนเมืองน่านที่คนเมืองน่านอยากหันถ้าขึ้นไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งเขาก็ต้องมีทีมใหม่ขึ้นมาสำรองขึ้นมาได้ต้องมีการแข่งขันกีฬาเยาวชนเนาะเขตการศึกษาเนาะกีฬาแห่งชาติเนาะสปะมันมีมันยะได้หมด ฝากไว้ด้วยว่าเป้าหมายคือ นำทีมงาช้างดำมหาการปีนี้ บดีให้อยู่ใต้ตารางก็ เป็นใจได้นะครับเนาะ วันนั้นการไปสี่ศูนย์ไปยังลำปางกับปีแล้วอยู่ได้สิบสามนะครับมาเป็นปีเสียเงินเป็นหลายล้านบาท แต่ความสำเร็จฝากไว้กับทุกท่านช่วยกันขึ้นช่วยกันสร้างช่วยกันทำช่วยกันเชียร์กับร่างใจละอันนะครับอันใดที่จริงมันธรรมดากีฬาบ่แพ้กับการแต่เราต้องการชนะนะครับ เฮ้ยพูดเวลาลาไก่ไปก่อนรักษาสุขภาพและเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยช่วงนี้แล้ง พายุฤดูแล้งหรือว่าต่างๆมันจะเกิดขึ้นในเมืองน่านหรือทั่วประเทศฝากทำได้ว่ามีน้ำใจซึ่งกันและกันขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
นครน่านเมืองงามน้ำประเทืองงามพร้อมรุ่งเรืองเมืองคนงามนครน่านเมืองดี มีคนงามใจงามสดใส ต่างมุ่งยึด